หวงของ ในวัดที่เราไปบ่อยๆ มีตุ่มน้ำมนต์ขนาดตุ่มอาบน้ำธรรมดาธรรมดา สูงประมาณเมตรกว่า ปกติแล้วพระอาจารย์ท่านจะเอาไม้มาปิดไว้เพื่อไม่ให้มดแมลง หรือเศษใบไม้ดอกไม้ปลิวลงไปทำความสกปรก เพราะน้ำมนต์นี้ท่านมักใช้อาบให้กับญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ก็มักมาขอความเมตตาแบ่งไปใช้เองที่บ้านบ้าง วันนั้นที่ได้ไปวัด กลับเสียดึก ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการนั่งสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ และลูกศิษย์คนอื่นๆที่มาพร้อมกัน เพียงสองสามคนเท่านั้น คุยไปคุยมาก็ออกทะเลไปเรื่องลึกลับอีกนั่นแหละ หนึ่งในเรื่องลึกลับที่คุยกันก็คือ เรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เนื่องจากจู่ๆคิดอะไรก็ไม่รู้ เดินไปหยิบขวดน้ำเปล่าในรถเพื่อเอามาใส่น้ำมนต์ แล้วไปเจอกำไลสำริดขนาดใหญ่ นอนนิ่งอยู่ตรงก้นโอ่ง พระอาจารย์หรือเรามักเรียกติดปากว่าหลวงพี่ ท่านเล่าว่า เมื่อก่อนได้กำไลสำริดมาก็ป่นเอาไปรวมกับมวลสาร เวลาสร้างวัตถุมงคลแจกญาติโยมตลอด จนวันหนึ่งอาจารย์ของท่านจึงทักว่า เราไม่รู้ที่มาที่ไปของกำไล เอาไปป่นมั่วซั่วเสียของหมด กำไลบางชิ้นสามารถนำเอามาแช่น้ำเพื่อทำเป็นน้ำมนต์ได้ เพราะเจ้าของเดิมเขาสร้างให้มีพลังทางพุทธคุณ หรือล้างคุณไสยได้ด้วยซ้ำ นับตั้งแต่ถูกเตือนมา หลวงพี่เลยโยนกำไลใส่ตุ่มน้ำมนต์ไปเสียสองสามอัน แถมบางครั้งได้เพิ่มมาจากตลาดค้าของเก่าหรือญาติโยมที่เอามาถวาย กำไลสำริดที่ว่านี้ เป็นของเก่าที่มักขุดค้นเจอในพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคอีสานในปัจจุบัน มีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในราว สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ที่เรียกว่า สมัยสำริด ซึ่งจุดประสงค์ในการสร้างก็เพื่อเป็นเครื่องรางในการขับไล่วิญญาณร้าย ซึ่งนิยมใส่กันตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมา แต่กำไลสำริดที่พระอาจารย์มีนั้นน่าจะเป็นศิลปะในยุคทวารวดีมากกว่า ซึ่งดูจากสภาพแล้วมันใหญ่เกินกว่าที่จะใส่ข้อมือคนเสียด้วย ความสงสัยนี้ไม่เพียงแต่เกิดกับบรรดาญาติโยมที่เห็นกำไลเท่านั้น แม้แต่พระที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงพี่เองก็สงสัย ท่านหลุดปากออกไปวันหนึ่งว่า
โอ้ยท่านดูสิ ใหญ่ขนาดนี้ สงสัยเอาไปใส่ข้อเท้าละมั้งผมว่า ใส่ข้อมือคงไม่ไหว ถ้าบอกว่าเอาทำเป็นตรวนละผมว่าเชื่อ
ซึ่งในคืนเดียวกันนี้เองหลวงพี่ที่โดยปกติแล้วจะเจริญสติก่อนเอนตัวลงนอนทุกครั้ง และท่านก็ไม่เคยฝันเลย มาคืนนั้นท่านฝันว่า มีชายผิวดำแดงรูปร่างสูงใหญ่ ใส่เครื่องทรงเหมือนกษัตริย์ ตามที่นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องทรงของเจ้าในสมัยทวารวดี ท่อนบนเปลือยคาดสังวาล ท่อนแขนประดับด้วยเครื่องประดับมีมูลค่า แต่ที่สะดุดตาก็คือ สิ่งที่มีลักษณะคล้ายกำไลสำริดที่ท่านได้มาจากโยมคนหนึ่ง เป็นกำไลอันเดียวกันกับที่เพื่อนของท่านพูดติดตลกไปเมื่อกลางวันว่าเอาไว้ทำตรวน ซึ่งในภาพฝันมันติดอยู่กับแขนท่อนบนของชายคนนั้น เขาถอดมันออกมาจากแขนแล้วยื่นให้พร้อมพูดว่า
ท่าน เราขอถวายสิ่งนี้
จากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไป วันรุ่งขึ้น ท่านเล่าความฝันให้กับสหายฟัง พระเพื่อนถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจแล้วเล่าว่า ตนเองก็ฝันถึงชายคนดังกล่าวเช่นกัน แต่สำหรับตนแล้ว ชายคนนั้นกลับยืนพนมมืออยู่ตรงหน้า แล้วชี้ไปที่แขนท่อนบนแล้วกล่าวว่า
ท่านขอรับ สิ่งนี้คือกำไลถ่วงแขน เป็นสำริดใส่เอากำลัง หาใช่ตรวนดังที่ท่านกล่าวไม่
พูดเสร็จก็หายไป กำไลโบราณที่หลวงพี่ได้มา บางครั้งท่านก็ไปเดินในตลาดพระ ตลาดของเก่า เจอก็ซื้อมาไว้ด้วยเพราะตนเองชอบในศิลปะอยู่แล้ว แต่ไม่ได้พยายามเสาะแสวงหาให้ได้มาแต่อย่างใด หลายครั้งที่คนขายเล่าว่า คนที่เอามาปล่อยต่อนั้นไม่สามารถครอบครองไว้เองได้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายทำได้เพียงผลักให้ของชิ้นนี้พ้นไปเสียจากชีวิต แม้แต่หลวงพี่ก็ยอมรับว่า เคยฝันประหลาดเกี่ยวกับวัตถุโบราณเช่นกัน บางครั้งท่านก็ไม่ต้องไปไหนก็มีคนเอามาถวายให้ที่วัด เพราะเมื่อเก็บไว้เองก็มีแต่เรื่องซวยเข้ามาในชีวิต ครั้งหนึ่งที่ญาติโยมเอาของเก่ามาถวายไม่ใช่แค่กำไลสำริด บางครั้งมีเครื่องปั้นดินเผาโบราณ ตู้พระเก่าๆ หรือแม้แต่พระพุทธรูปโบราณ จนท่านพูดติดตลกว่า
มิใช่อาตมากลายเป็นรับของโจรนะโยม
ถึงกระนั้นท่านก็กอบเอาของพวกนี้มารวมๆกัน แล้วสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเดิม ด้วยประสบการณ์ท่านเล่าว่า ของโบราณในบางครั้งเจ้าของเขาหวง ในบ่ายวันหนึ่งที่ท่านสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลอยู่ เมื่อจบบทก็มีเสียงระเบิดปังดังลั่น เล่นเอาพระลูกวัดทุกรูปกรูเข้ามาที่กุฏิท่านด้วยความตกใจ หนึ่งในพระลูกวัดเล่าอย่างขนพองว่า ท่านบังเอิญละสายตาจากการท่องบาลี แล้วมองลอดหน้าต่างมาที่กุฏิหลวงพี่พอดี เห็นลำแสงพุ่งตัดแสงอาทิตย์ ขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะเดียวกันกับที่มีเสียงระเบิด ในภายหลังผู้อยู่ในเหตุการณ์ทุกคนได้รับคำตอบว่า วิญญาณที่ผูกมัดกับสิ่งของเหล่านี้ถูกปลดปล่อย ด้วยแรงจิตแห่งศากยบุตรจึงมีเสียงระเบิดขึ้น คล้ายกับว่าพวกเขาถูกจองจำไว้นานด้วยความปรารถนาของตน แต่ผู้แกะพันธนาการจนสำเร็จ คือพระที่ส่งจิตแผ่เมตตาไปให้ หลวงพี่เล่าไปถึงเรื่องของวัดกุฎีดาวที่อยู่เยื้องวัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่า ครั้งหนึ่งในยุคตื่นทอง ที่ผู้คนพากันขุดกรุหาสมบัติในบริเวณวัดของจังหวัดเก่าแก่ ที่หนึ่งก็คือวัดกุฎีดาว ท่านได้ฟังมาจากอาจารย์ว่า สมัยนั้น พอตกกลางคืนก็มีเสียงขุดหาสมบัติกันยกใหญ่ ตามลายแทงที่ได้มา พอเช้าทุกอย่างก็เงียบสงบ เป็นไปเช่นนั้นจนกระทั่งเจอสมบัติ สมบัติที่ว่ากลับทำให้ทีมขุดซึ่งนำโดยเจ้านายพระองค์หนึ่ง ถึงกับมองหน้ากันเลิกลัก เพราะสิ่งที่ได้มาคือพระเครื่องทองคำเพียงสี่ห้าองค์ กับไหเซรามิกขนาดใหญ่ที่ปากไหเล็ก แต่ท้องไหกลับเป่งออกมาอย่างไม่สมส่วน ทีมขุดจึงจัดการทุบไหสามสี่อันออกเสียหมด เมื่อไหใบสุดท้ายแตกออก มีเสียงระเบิดตูมใหญ่ จนหลายคนนึกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่ระเบิด ผู้ที่อยู่รอบบริเวณก็ถึงกับขนพองสยองเกล้า เนื่องจากเห็นลำแสงประหลาดพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ตรงบริเวณที่ขุดพบไหและพระเครื่อง ในขณะที่ผู้ล้อมวงทุบไห กลับไม่เห็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลย สิ่งที่อยู่ในไหมีเพียงกะโหลกศีรษะของคนสี่คนเท่านั้น แต่สิ่งที่ยังเป็นข้อกังขาก็คือ เหตุใดกะโหลกที่ใหญ่กว่าปากไหจึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ หากกล่าวว่าใส่ไปพร้อมกับการปั้นขึ้นรูปก็ไม่น่าใช่ เพราะกระดูกน่าจะป่นเป็นเถ้าเมื่อนำไหดังกล่าวไปอบ ด้วยความร้อนตามกรรมวิธีการผลิต เล่ากันว่า นอกจากไหและพระเครื่อง ยังค้นพบแผ่นจารึกเล็กๆ ที่ใครหลายคนทึกทักเอาว่าเป็นใบเสมา แต่กลับสลักคำแช่งลักษณะที่ว่า หากมันผู้ใด บังอาจนำสมบัติที่แอบซ่อนเอาไปแม้แต่ชิ้นเดียว จะมีอันเป็นไปนับตั้งแต่นั้น หลังจากที่พบสมบัติเพียงเท่านี้ ผู้นำทีมจึงเอาไปเพียงพระเครื่องทองคำ ส่วนสิ่งที่เหลือก็ทำลายฝังจมไว้ เนื่องจากไม่มีมูลค่าใดๆ เล่ากันว่า หลังจากนั้นทีมขุดก็ประสบกับปัญหาชีวิต บ้างก็ฆ่าตัวตาย บ้างครอบครัวแตกสาแหรกขาด กลุ้มจนเป็นบ้า แต่หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่สุดที่เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ก็คือผู้นำทีมขุดที่ต้องไปสิ้นชีวิตอยู่บนม้านั่งริมทางรถไฟแห่งหนึ่ง ณ ประเทศในแถบยุโรป หลวงพี่เมตตาให้ความรู้ว่า ในการที่คนหนึ่งจะสละตนเองเฝ้าทรัพย์สมบัติ เขาจะต้องทำจิตให้หวงของเหล่านี้ ปวารณาตนว่าจะเฝ้ามันไว้ชั่วกาลนาน และทำหน้าที่ในการย้ายสมบัติ เมื่อมีใครละโมบมาขุดค้น จนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสม และมีกรรมผูกพันกับสมบัติดังกล่าว จึงจะยอมมอบให้เรื่องย้ายสมบัตินี้มีเรื่องเล่าว่า บางครั้งคนที่อยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นกรุสมบัติ ก็มักจะได้ยินเสียง ครึก ยาวในตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างมุดดินอยู่ เพราะบางครั้งในการขุดสมบัติ เมื่อมีวี่แววจะพบแล้ว เขาก็ทำสัญลักษณ์ล้อมเอาไว้ แต่เมื่อกลับมาขุดก็ไม่พบเสียแล้ว ซึ่งผู้ที่เฝ้าสมบัตินั้น เมื่อตั้งจิตปรารถนาเช่นนั้น ก็จะทำการปาดคอตนเอง ให้เลือดหลั่งรดสมบัติที่ฝังไว้ คนที่เหลือจึงจัดการทำพิธีกรรม เอากระดูกหรือร่างยัดใส่ภาชนะ แล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติ ก่อนจะอ่านโองการแช่งตามลำดับขั้นตอน เรื่องปู่โสมเป็นเรื่องของวิญญาณหวงของ อาจต้องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อง คือการที่มีโยมคนหนึ่งเอาตลับสีผึ้งมาให้หลวงพี่ดู เขาเล่าว่า ทุกคืนตั้งแต่ซื้อตลับสีผึ้งมาจากร้านของเก่า คนในบ้านก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปเดินมาในบ้าน หนักเข้าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด เช่น ประตูหน้าต่าง กระแทกปิดโดยไม่มีลม หรือข้าวของย้ายที่ได้เอง บางครั้งก็มีเสียงกรีดร้องดังอยู่ในบ้าน คนที่ซื้อตลับสีผึ้งมาทนไม่ไหว จึงพามาให้หลวงพี่ช่วยแก้ปัญหาให้ หลวงพี่เล่าว่า แทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมากเลย เมื่อโยมอีกคนขอไปดูบ้าง เขาควักกล่องส่องพระออกจากกระเป๋า แล้วส่องดูรายละเอียด เนื่องจากเป็นพวกชอบของเก่าเหมือนกัน แต่กลับผงะเมื่อเห็นหยดเลือดแห้งกรังติดอยู่ตามซอกของตลับ เมื่อยื่นให้หลวงพี่ดูท่านก็ยืนยันว่า เป็นหยดเลือดสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่จริง โยมที่เป็นเจ้าของตลับสีผึ้งจึงตัดสินใจถวายไว้ที่วัดโดยทันที เพื่อให้หลวงพี่ได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของเจ้าของเก่า ที่ยังหวงของตัวเองอยู่ หลวงพี่ได้แต่ส่ายหัวแล้วบ่นให้ฟังว่า คนที่อยากได้ไม่เคยมาปรึกษา พอได้มาแล้วมีผี ก็ไม่พ้น พระต้องแก้ให้ทุกที